เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกมฟุตบอลน่าเล่นของทางค่าย NetEase อีกหนึ่งเกมนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยจะเปิดทดสอบรอบใหม่เรียบร้อย ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมสามารถเล่นบนเวอร์ชัน PC หรือว่าเล่นในส่วนของมือถือก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่บนสโมสรฟุตบอลนั่นเองนะครับ นี่ให้เราสามารถที่จะเดินสำรวจในส่วนของตัวสโมสรตรงนี้ได้นะครับเนี่ยวิ่งไปก็ได้นะครับ มันจะวิ่งแบบเหยาะๆแบบนี้นะครับผมเนี่ยมันจะมีพื้นที่ด้านนอกนะครับเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ด้านนอกก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกสนามซ้อมอะไรไปนะครับแล้วก็มีลานจอดรถนะครับผมแต่ว่า มันยังออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับ มันจะเดินสำรวจตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีชั้น 1 ชั้น2นะครับให้เราแบบเดินขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้น1นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะขึ้นไปชั้น2ก็เดินขึ้นไปได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ เดินขึ้นไปเลยนี่ครับ เป็นเกมที่ถือว่าภาพสวยทีเดียวนะครับแต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับพวกฟีฟ่าหรือเปสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันสู้ไม่ได้หรอกนะครับผมแต่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ลองมาเล่นได้นะครับ สามารถที่จะแบบแข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ ลง rank แบบแข่งออนไลน์ หรือว่าแข่งกับเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดในส่วนของ Manager นะครับ ซึ่งจะแบบลง rank แข่งกันได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็คือเป็นการคุมทีมนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของบรรยากาศการเล่นสักหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าตัว gameplay มันเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีโหมดอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม Manager Rank นะครับก็จะเป็นในส่วนของ PVP นะครับซึ่งผมเลือกตรงนี้อยู่นะครับเป็น โหมดคุมทีมนะครับแล้วก็มีแบบโหมด street football ด้วยนะเนี่ยครับก็จะแข่งแบบ 2 2 3 3 นะครับจะลงแข่งกับ AI ก็ได้หรือว่าจะแข่งแบบกับคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็อันนี้ลง rank แบบแข่งธรรมดาครับ 11 คนปกตินะครับผมก็สามารถกดสตาร์ทได้เลยนะครับผมแต่ว่าก็ตึงๆอยู่เหมือนกันนะครับหลายๆคนก็เล่นเก่งพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตรง Story Mode ตรงนี้นะฮะเนี่ยกดเข้ามา มันจะมีในส่วนของ Story Mode ให้เราเข้าไปแข่งนะครับก็เนี่ยฮะแข่งนี่ครับมีในส่วนของ2ดาว3ดาวด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าตัวเกมมันจะกำหนดแบบไหนให้เราได้แข่งได้นะครับแล้วก็ได้3ดาวมาอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาที่ด่าน 1-2 นะครับพอแข่งเสร็จก็จะได้ในส่วนของของรางวัลตรงนี้มานั่นเองนะครับอ่ะกด Start Match ดูนะครับผม รู้สึกอันนี้เนี่ยมันจะมีแบบมาให้ในส่วนของครึ่งหลังเลยนะครับคือครึ่งแรกเนี่ยจะมี สกอร์เกิดขึ้นมาแล้วนี่
The game is on.
ครับเห็นไหม
Be sure to stay tuned.
เนี่ยสกอร์เกิดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมโอเคมา เดี๋ยวโยนบอลมาก่อนนะครับจัดไปอันนี้ทีมผมนะ เนี่ยนะครับ
Heading to the penalty spot. The ball went straight to the defender.
นี่โอเค
Cleared the header.
ผมจะ เป็นทีมอะไรวะเนี่ยอุรุกวัยนะครับถ้าไม่ผิดนะครับแล้วก็อุรุกวัยกับอะไรวะเนี่ยกัมพูชาเหรอ เอาโอเคมา ยิงตูมนี่ครับ
It's a long ball.
เรียบร้อย
Into it.
นี่แล้วก็จะมีภาพช้าให้เราดูนะครับ นี่ครับประมาณนี้ ภาพสวยเลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะครับ นี่มีภาพช้าดูแบบนี้นะครับ บรรยากาศก็โอเคเลยนะครับ คนดูก็จะแบบขยับได้อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะ จะมีซูมให้ดูโค้ดอะไรด้วยนะครับผมประมาณนั้น
After all the action in the first half, the two teams
โอเค หมดครึ่งแรกนะครับวันนี้
competitive.
<laughs> มัน ไม่น่าตัดมา
Let's see how they get on in the second half.
แค่นี้นะ แล้วก็หมดครึ่งแรกไปนะครับ โอเคนี่ไงเห็นไหมบรรยากาศนะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวมาต่อครับแข่งขันต่อ
The second half begins with the referee blows the whistle.
เลยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเล่นเองก็ได้นะสำหรับโหมดนี้นะครับ คือเราปล่อยไปสักพักหนึ่งนะครับ ตัวละครเนี่ยมันจะทำการวิ่งไปไล่บอลเองนะครับ แล้วก็เล่นเองได้นะครับเนี่ยตอนนี้คือมันไล่บอลเองแล้วนะครับ แล้วมันก็จะเล่นเองละนะครับผมซึ่งผมไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับผม นี่โอเค
Shoots!
เรียบร้อยอัน นี้นะครับ
First goal on the scoreboard. It puts them in the lead.
<laughs> มันก็จะแบบเล่นกากๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นเองนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรก็
Finds a teammate.
เล่นแบบ เล่นเองดี กว่านะครับผมจะได้คุมทีมแบบง่ายๆหน่อยนะครับ
Ball straight to the opposition.
นี่โอเคเล่นเองนะครับอันนี้
Ante Rebic.
ปึ๊บ นี่โอเค
Beautiful goal to equalise.
บอทก็จะแบบ
Just
ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย
time.
นะครับ
They took the opportunity and pulled it back to a draw.
นี่ โอ เค เรียบร้อยภาพช้ามา เดี๋ยวผมจะแข่งให้มันเสร็จไปเลยนะครับตรง นี้
Finds his teammate.
เพราะว่าแป๊บเดียวแหละนะครับ ไม่นานนะครับผม โอเคจัดไป ปึ๊บ
Takes the ball.
ถ้าใช้จอยเล่นเนี่ยนะครับ สามารถ หมุนแบบนี้ได้ด้วยนะนี่ฮะนี่
Fancy bit of footwork.
ฮะ
That's what you call beautiful.
ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม
Oh, what a lovely ball.
ปึ๊บปึ๊บนี่ มีแบบนี้ด้วยนะ
The defenders didn't stand a chance.
ครับผม ปึ๊บปึ๊บนี่ครับ turn
A fancy bit of footwork. That's what you
ปึ๊บปึ๊บโอ้ยหลบไม่ทัน
football.
<laughs> ตอนนี้ผมจะเล่นอยู่บนเวอร์ชัน PC นะครับ แล้วก็ใช้จอยในส่วนของการเล่นนะครับผม มายิงอีกสักหนึ่งลูกนี่เรียบร้อยโอเค
Chance. Shoots. Goal! It puts them in the lead.
ชิวๆสิวๆนะครับ
The opposition is in real trouble now.
โอ้ อันนี้นี่คือ ที่ผมอ่านนะครับ จากตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะได้3ดาวเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าคุณจะต้องได้ใบแดงด้วยนะครับ1ใบเห็นไหม
Finds his teammate.
ตรงนี้นะครับเอามาเดี๋ยวเอาให้ได้ใบแดงหน่อยดิ
Decisive sliding tackle, masterful defence.
เอาให้ได้ใบแดง เฮ้ย ตัวนี้เอาให้ได้ใบแดงเอาโอ้ไม่โถ่
Shoots the ball. Oh, he's hit the woodwork.
เอาดิเดี๋ยวส่งบอลให้มันก่อนนะฮะ นี่ให้มันมาแย่งให้มันมาแย่ง แล้วเดี๋ยวก็เราจะสไลด์นะครับโอเค จัดไป นี่แน่สไลด์จากข้างหลังไม่เป็นไร
Tackle.
เฉยเลยว่ะ <laughs> นี่
No one could have got the ball.
จะได้ใบแดงไหมไม่รู้นะครับผมว่ามันยากอยู่นะถ้าเกิดว่าจะได้ใบแดงเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้
The referee
ใบเหลืองด้วยนะครับผม
passes the ball. The defender moved quicker and got there first.
ยากอยู่นะครับ ถ้าเกิดจะได้3ดาวก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าจะต้องมาสไลด์ตรงจุดโทษแล้วกัน สไลด์ไปนี่ แน่
That tackle got the ball away from the opposition.
เฮ้ยไม่ฟาวอ่ะ <laughs>
Finds his teammate.
โอ้โห เอา โอเคงั้นก็เล่นไปนะครับผม
His teammate gets the ball.
<laughs> โอ้ยากอยู่เว้ยเฮ้ย ใบแดงไหมใบแดงขอใบแดงขอใบแดงไม่โดน ขอใบแดงนี่แน่ มันต้องแบบ นี้
Referee stopped the game.
ควักอะไรมา มาแล้วครับโอ้โหใบเหลืองโอ้ยเข้าข้างหลังขนาดนี้ได้ใบเหลืองเหรอเพื่อน <laughs>
Passes to his teammate.
เออ คือสกอร์อ่ะมันได้แล้วนะครับผมเหลือแค่ว่าคุณจะได้ใบอะไรแค่นั้นเอง นี่แน่โอ
A reckless tackle.
้ ฟาวไหม
He had no power.
เฮ้ยกรรมการแบบว่าอันนี้คือให้ลูกได้เปรียบนะประมาณนั้น
Great ball. And the ball is in the net.
เออ
They finally back on the same page.
แหมเสียดาย เสียงพากย์ก็โอเคเลยนะครับผมเอามาแย่งมาแย่งเดี๋ยวผมจะให้มันได้
Rade Krunic.
ใบแดงให้ได้
Oh, what a lovely ball. The defenders didn't stand a chance.
เอา มาเข้าข้างหลังตุ้มไม่โดน นี่แน่อุ้ยไม่โดน นี่แน่เข้าข้างหลังรอบ
Poor tackle. There's no way
โอเค เฮ้ยคนนี้น่าจะได้ใบแดงแล้ว ใบเหลือง2รอบไง2เหลืองแล้วก็ใบแดงป่ะ อ้าว เฮ้ยคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว
Passes the ball.
เอ้า หรือว่าผมจำผิดวะ
Creative cross that intercepted. He shoots. Oh,
เฮ้ย2เหลืองนะเพื่อน
how unlucky.
ไม่ได้ใบแดงเหรอ โอ้มีงี้ด้วยอ่ะเอามาแย่งใหม่มาแย่งใหม่
Takes the ball.
โอเคเอาคนนี้เอาคนนี้เอา คนนี้เอาคนนี้
Almost a foul, but no, he's got the ball.
วิ่งมาสไลด์อีกหนึ่งรอบนี่แน่มา
The referee called.
คนเดิมนะคนเดิมคนนี้คนเดิมอุ้ยมันมีอุ้ยจุดโทษ อ๋อมันมีแบบหัวฟู2คนไว้ดำเหมือนกัน อ้าวยิงออกเฉย
The attack was foiled.
โอ้โหอะไรวะเนี่ยยากจังเลยเฮ้ยใบแดงเนี่ย เอามาเพื่อน
Matteo Gabbia.
มาเพื่อนส่งให้คนนี้แล้วก็มาแย่งกับเรา
And here we are in stoppage time at the end of the game.
มาแย่งเลย เพื่อน จัดไป มาเราจะต้องเอาใบแดงเอา ส่งมาแล้วก็มาแย่งกับเราเหมือนเดิม มาเลยเพื่อน เวลาจะหมดแล้วเพื่อน
The best defender in the world couldn't stop.
เอา มาแย่งให้ได้ <laughs> มาโอ้โหเวลาหมดก่อน
The two teams ended with a draw.
เรียบร้อยนะครับก็บรรยากาศในส่วนของ gameplay จะเป็นประมาณนี้นะครับลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะให้เราทำอะไรนะครับเราถึงจะได้ในส่วนของ3ดาวมานั่นเองนะครับเนี่ยพอแข่งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ในส่วนของพวก EXP นะครับเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครได้นะครับไม่ใช่ตัวละครสิให้กับนักฟุตบอลของเรานะครับผม โอเคเสมอไป3-3นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็เนี่ยเอาได้3เฉยเมื่อกี้คือมันให้ใบแดงแล้วใช่ไหมตกลงคือยังไงวะเนี่ยผมงงมากนะฮะโอเคเนี่ยครับก็จะไปด่าน 1-3 ต่อนะครับถ้าเกิดว่าเราจะแข่งนะครับผมเดี๋ยวกลับมาในส่วนของหน้าเมนูตรงนี้นะครับผมทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ยนะครับก็จะมีเดี๋ยวผมเดินมาตรงนี้ก่อนนะครับจะมีเนี่ยฮะตรงนี้นะครับผมเนี่ยกดเข้ามานะครับก็มีในส่วนของ line up ตรงนี้ด้วยนะครับให้เราได้มาทำการจัดทีมลงไป นะครับเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ Best Line Up ทีเดียวนะครับเนี่ยมันจะเอานักฟุตบอลที่โอเคที่สุดนะครับมาลงในทีมให้กับเรานะครับแล้วก็แบ่งเป็น line up นะครับ1 2 3 ได้นะครับว่าเราจะเอา line up แบบไหนนะครับก็ปรับแผนได้เลยนะครับมีในส่วนของการปรับแท็กติกตรงนี้นะครับก็มาปรับได้นะครับผมประมาณนี้นะครับก็จะเหมือนกับเกมฟุตบอลทั่วๆไปนั่นแหละนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะในส่วนตรงนี้นะครับส่วนอันเนี้ยนะครับก็เนี่ยมันจะเป็นแบบพวกแผนที่นะครับผมในส่วนของตัวสโมสรตรงเนี้ยนะครับผมก็ลองเข้ามาดูนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเนี่ยฮะ เข้ามาประชุมอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็มีในส่วนตรงนี้ครับการ add เพื่อนนะครับมีใคร add มาบ้างนะครับแล้วก็กดรับหรือว่าไม่กดรับก็แล้วแต่นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นจดหมายครับนี่มีของมาแจกนะครับผมแล้วก็มารับได้นะครับประมาณนั้นนะโอเคทีนี้ก็เรามาดูตรงนี้นะครับมันจะมีให้เรามาทำการแบบว่าเนี่ยฮะหาในส่วนของนักฟุตบอลคนใหม่ๆได้นะครับเมื่อกี้มันแจกมาอีก10ใบนะครับจริงๆเนี่ยผมจะมีอยู่อีก10ใบนะครับมาลองดูแล้วกันว่าผมจะได้ใคร เอานี้เลยลุย มาครับ นี่10 player ดูซิว่าจะได้ player เจ๋งๆหรือเปล่านะครับมาแล้วคนแรก นี่ครับ อันนี้เป็นโกอ่ะ โอเค ชึบนี่ครับโอเคพลัง86ได้อยู่นะฮะมีคนเดียวที่จะโอเคสุดแล้วนะครับนอกนั้นก็ธรรมดาหมดเลยนะครับดูดิ70 70นะครับผมอ่ะโอเค complete นะครับประมาณนี้แล้วก็อีกหนึ่งรอบครับมาขอได้นะฟุตบอลแบบเจ๋งๆหน่อยนะครับผม นี่คนนี้คือใครวะ พลัง81นะครับไม่รู้จักอ่ะนะฮะแล้วก็คนอื่นๆก็ธรรมดาธรรมดานะครับ นะเสร็จแล้วนะครับนี่คือในส่วนของการเปิดนะครับแล้วก็นี่ฮะมารับของรางวัลได้นะครับนี่มันก็จะมีใบจงใบแจกอะไรให้กับเราอยู่นะครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับกดเคลมรับของไปนะครับผมโอเคมีอะไรให้เรารับก็รับให้หมดนะครับ มีเพื่อนมาชวนให้ไปเตะด้วยเว้ยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ achievement นะครับก็กดเข้ามาดูครับเนี่ย ก็กดรับไปให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเค นะก็ตัวเกมเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะครับผมก็ลองเข้ามาดูได้ลองเข้ามาเล่นได้นะครับเนี่ยด้านบนตรงนี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาตรวจสอบแล้วกันนะครับอะไรที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆอ่ะนะครับทีนี้ในส่วนของตัวเกมถ้าเกิดว่าเราจะทำการแบบปรับในส่วนของกราฟิกเนี่ยเราก็สามารถปรับได้นะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบข้อมูลนะครับของเรานะครับผมปรับกราฟิกก็กดเข้ามาปรับได้นะครับตรง setting ตรงนี้นะครับผมเนี่ยฮะมันจะมีให้เราปรับอยู่นะครับ นี่ปรับในส่วนของภาษานะครับ การแบบภาคอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็พวกปุ่มอะไรพวกนี้นะครับนี่ game setup นะครับมาปรับให้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะ อ่ะโอเคนะครับก็ยังไงเนี่ยคลิปนี้ผมจะเอามาฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็โหลดได้เลยนะลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับเป็นเกมที่ก็ถือว่าน่าเล่นอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับในส่วนของเวอร์ชันมือถือ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน PC ก็ผมว่ายังสู้ของ FIFA หรือ PES ไม่ได้เลยนะครับผมพวกเกม gameplay อะไรเงี้ยยังแบบดู ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไปละสวัสดีทุกคนครับผม